โจไบเดนยกหูหาประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเป็นครั้งแรกในวันตรุษจีน หารือเรื่องสิทธิมนุษยชน ด้านสีเตือนไบเดนไม่ควรยุ่งกิจการภายในของจีน ประธานาธิบดีของสหรัฐและจีนสนทนาทางโทรศัพท์กันเป็นครั้งแรก โดยรัฐบาลวอชิงตันแสดงความกังวลต่อนโยบายของรัฐบาลปักกิ่ง ทั้งเรื่องของฮ่องกง ไต้หวันและซินเจียง ขณะที่ผู้นำจีนกล่าวว่าเป็นกิจการภายใน และขอให้อีกฝ่ายมีความระมัดระวัง ทำเนียบขาวออกแถลงการเรื่องการสนทนาทางโทรศัพท์ระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง เมื่อวันพุธที่ผ่านมา ถือเป็นการหารือครั้งแรกอย่างเป็นทางการ ที่ผู้นำสหรัฐคนปัจจุบันและผู้นำจีนได้มีโอกาสสนทนากัน นับเป็นครั้งแรกตั้งแต่ไบเดนเข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา ทั้งนี้แล้วไบเดนได้เน้นกับสีเกี่ยวกับหนึ่งในวาระสำคัญของสหรัฐ คือการทำให้ภูมิภาคอินโดแปซิฟิกเป็นเขตเสรีและเปิดกว้าง ตลอดจนแสดงความวิตกกังวลต่อนโยบายเศรษฐกิจหลายด้านของรัฐบาลปักกิ่งที่ไม่เป็นธรรมต่อต่างชาติ ตลอดจนการที่จีนเดินหน้ามาตรการกดดันทางการเมืองในฮ่องกง และสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนในเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ ตลอดจนนโยบายช่องแคบไต้หวัน อย่างไรก็ตามทำเนียบขาวเน้นย้ำว่าไบเดนยังคงแสวงหาหนทางยกระดับความร่วมมือกับจีนในเรื่องของเกาหลีเหนือ นอกจากนั้นแล้วทั้งสองฝ่ายยังได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ปัญหาสิ่งแวดล้อมและประเด็นนิวเคลียร์ นอกจากนี้แล้วไบเดนยังได้ส่งความปรารถนาดีเนื่องในโอกาสวันตรุษจีนให้กับสีจิ้นผิงและชาวจีนทุกคน ขณะที่สื่อ ซี ซี ที วี รายงานว่าสียอมรับว่าจีนและสหรัฐยังคงมีจุดยืนและแนวนโยบายแตกต่างกันในหลายด้าน และมองว่าทั้งสองประเทศสามารถหาพื้นที่ตรงกลางหรือความพอดีร่วมกันได้ บนพื้นฐานของการให้เกียรติด้วยการเคารพซึ่งกันและกัน โดยผู้นำจีนกล่าวถึงความวิตกกังวลของไบเดนต่อสถานการณ์ในฮ่องกงซินเจียง และความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลปักกิ่งและรัฐบาลไทเปเป็นกิจการภายใน และเป็นเรื่องของขอบเขตอธิปไตยของรัฐบาลปักกิ่งที่รัฐบาลวอชิงตันควรทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งและแสดงออกอย่างระมัดระวัง